สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับใน EP ที่ 165 นะครับวันนี้นะครับมีพระนำเสนอทั้งหมด 35 รายการนะครับรายการละ 200 บาทนะครับเหมือนเดิมนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากทางผมนะครับสามารถติดต่อมาช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0959588513 นะครับ ID Line KEN 242535 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับติดต่อผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับพระทุกองค์นะครับไม่มีการเช็คไม่มีการส่งเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับได้มาก็เอามานำเสนอเลยนะพี่นะมาเลยนะครับ บ้านน่าค้นหานะพี่นะครับวันนี้นะครับรายการที่1นะครับจะเป็นครูบาจันตะนะครับครูบาจันตะนะครับเป็นเหรียญครูบาจันตะนะครับวัดแม่สายป่าข้ามนะครับลำพูนนะครับจัดสร้างปี 2562 นะครับ นี่นะครับบ้านเดิมๆเลยนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับครูบาจันตะนะครับ ขุนแผนท่านดังมากเลยนะพี่นะครับครูบาจันตะนะครับรายการที่1นะครับต่อไปครับรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับอันนี้จะเป็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเหมือนจะเป็นปี24นะครับอาจารย์นองนะผมว่า นะครับ นี่นะครับ เนื้อว่านนะครับ รายการที่2นะครับ มาต่อไปครับรายการที่3นะครับภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะ รายการที่3นะครับจะเป็นเหรียญนะครับเสมานะครับเซียนแปะลงสีนะครับลงยาอย่างสวยเลยนะพี่นะ เหรียญมีเสน่ห์มากนะครับด้านหลังเขียนว่าราบผลภูลทวีนะครับอาจารย์ยี่โกกิมโฮนะครับแปะหรือแปะลงสีนะครับรุ่นมหา สมปรารถนานะครับฟ้าประทานพรนะครับปี2561นะครับ นี่นะครับเหรียญสวยมากนะครับ แปะลงสีนะอ่ะต่อไปครับรายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับดูเชือกขาดแล้วนะพี่นะ รายการที่4นะครับเป็น ซุ้มกอนะพี่นะ พร้อมเลี่ยมโบราณอย่างนี้เลยนะครับเป็นซุ้มกอนะครับซุ้มกอนะขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่ นะครับซุ้มกอนะครับ ดูเนื้อกันนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ ครับ พระใช้มานะพี่นะ ครับอ่ะรายการที่4นะครับ มาต่อไปครับรายการที่5นะครับ อันนี้สวยมากเลยแดงแป๊ดเลยนะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับนี่นะครับหลวงพ่อผางนะครับดูแดงแป๊ดเลยนะครับเลี่ยมโบราณแบบนี้เลี่ยมน้ำตาลนะครับเลี่ยมโบราณนะครับด้านหลังนะครับเป็นช่วยสร้างพระอุโบสถนะครับปี2520นะครับนี่นะครับปี20รุ่นพิเศษนะครับนี่ดูความสวยนะครับ สวยทะลุกรอบนะพี่กรอบยังเลี่ยมนี่โอ้โหโคตรนานเลยแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะแบบนี้นะครับสมัยนี้นะครับ มาต่อไปครับรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับอันนี้เนื้อจัดมากนะพี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ 3ชั้นนะฐานอวบๆเลยนะ ฐานใหญ่ๆเลยนะพี่นะ ดูนะฮะดูเนื้อนะครับ เนื้อแบบ จัดมากนะครับดูดิ นะครับเนื้อจัดนะครับ นะครับนี่นะครับรายการที่เท่าไหร่นะที่6นะพี่นะรายการที่6นะครับขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับ มาต่อไปครับรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับจะเป็นหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ นะครับ เป็นของหลวงพ่อพันนะครับหลวงพ่อพันนะครับวัดบางสะพานนะครับเป็นพระพุทธชินราชหลวงพ่อพันวัดบางสะพานเนื้อดินคลองตะคงนะครับ นะครับสายเหนียวนะครับสายเหนียวนะครับ นะครับรายการที่7นะครับ ต่อไปครับรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับสมุทรสาครนะครับ หอมเหลี่ยมนะครับ ปี26นะครับปี26นะครับ มาต่อไปครับรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนี่เนื้อจัดๆเลยพี่เนื้อสวยมากเลยพี่นะ นะครับพระนี่ผ่านการใช้เป็นสภาพนี้เลยนะพี่นะ นะครับโดนขี้เหงื่อขี้ไคลก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ พระเนื้อจะตุ๊บตับมากเลยนะครับ นะครับรายการที่9นะครับเป็นพระสมเด็จขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับถ้าไม่ชัดนะครับ นะครับมวลสารลอยเห็นชัดมากนะครับอันนี้นะครับ นะครับพระใช้นะครับนะต่อไปครับรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อดินนะครับ นะครับ ไม่ทราบที่นะพี่นะ นะครับ หรือว่าจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อชาญณรงค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคล้ายๆนะพี่มีซุ้มแบบเนี้ย นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อชาญณรงค์หรือเปล่า นะครับรายการที่10นะครับมาต่อไปครับรายการที่11นะครับรายการที่11นะครับจะเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับกระไหลเงินนะครับด้านหลังนะครับต่อโค้ด7 3 4 7นะครับเขียนว่าพระอาจารย์ทิมนะครับปี25343นะครับปี43นะครับสภาพศึก ต่อไปครับรายการที่12นะครับ12นะครับเป็นตุ๊กตาใหญ่นะครับวัดพับนะครับ ตุ๊กตาใหญ่วัดพับนะรายการที่12นะครับ มาต่อไปครับรายการที่13นะครับ รายการที่13นะพี่รายการที่13เป็นรูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อนวมนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อนวมนะครับนี่นะครับหน้าหลังนะครับสองหน้านะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่าๆนะครับหลวงพ่อนวมนะครับมาต่อไปครับรายการที่14นะครับ14นะครับจะเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับขุนแผนไข่ผ่าซีกนะ ต่อไปครับรายการที่15นะครับอันนี้ทีเด็ดเลยนะพี่นะ รายการที่15นะครับใครได้ไปยินดีด้วยนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี38นะครับ รุ่นกรมตำรวจนะครับเขาเรียกเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรรุ่นกรมตำรวจแล้วเหรียญนี้ไม่ธรรมดานะพี่ไม่ใช่เหรียญธรรมดานะอันนี้ครับเขาเรียกว่าบล็อก10ตีนะครับนี่นะครับจะมีตรงนี้ครับเขาเรียกบล็อก10ตีนะครับ ผมว่าซูมไม่ชัด นี่นะครับตรงปีกตรงนี้ครับจะมีขีดๆนะครับเขาเรียกบล็อก10ตีนะพี่นะ นะครับขายได้ไปยินดีด้วยนะพี่นะ ครับผมก็ขายเท่าเดิมนะพี่จะแพงขนาดไหนผมก็ขายเท่านี้นะพี่ นะครับเป็นบล็อก10ตีนะ ต่อไปครับรายการที่16นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นตลับเดิมๆนะครับอันนี้กล่องเดิมนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับปี38เหมือนกันนะครับแต่เป็นรุ่นสร้างอุโบสถนะครับด้านหลังนะครับเป็น เนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับเป็นนี่นะครับยสสหรือเปล่านะครับ กล่องเดิมๆนะครับปี38นะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญลงยานะครับ มีรันเลขรันเบอร์นะครับ นี่นะครับ รันเลขรันเบอร์ นะครับ นะครับนอนกล่องนะครับ มาต่อไปครับรายการที่17นะครับ17อันนี้จะเป็นเหรียญนะพี่นะปี34นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมจัดปลุกเสกนะครับจัดสร้างนะครับ นี่นะครับลำปางนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นอะไรนะที่ระลึกนะครับสร้างพระบรม ราช อะไร ราชนุสาวรีย์นะครับ สร้างสาวรีย์นะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับเหรียญนี้นะครับพระนเรศวรนะครับมหาราชนะครับ รายการที่17นะครับหลวงพ่อเกษมสวยนะพี่นะ เป็นเหรียญสวยเนี่ยดูเลย นะครับดู เหรียญสวยนะครับ ลุงลุงนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ ปี34นะครับมา ต่อไปครับ ผมเก็บก่อน มาต่อไปครับรายการที่18นะครับ18นะครับเป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดนะครับ พิมพ์ทรงนะครับถูกต้องนะพี่นะนี่มีเส้นน้ำตกลงนี้นะครับตรงหัวเข่านะครับลงมานะครับ1เส้นนะครับนี่นะครับดูหู นะเนื้อนะครับเก่าๆเลยนะครับ พระรอดนะครับรายการที่18นะครับ เป็นพระรอดนะ มาต่อไปครับรายการที่20นะครับรายการที่19พี่ รายการที่19เป็นพระขุนแผนนะพี่นะเป็นเนื้อดินนะครับเก่าๆนะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับเนื้อดิน นะครับมาต่อไปครับรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับปี15นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ มาต่อไปครับรายการที่21นะครับ21นะครับจะเป็นอะไรเนี่ย เป็นพระเนื้อดินนะพี่นะอ่ะเก่าๆเลยนะพี่นะเรียกพระเนื้อดินแล้วกัน ไม่รู้ที่นะครับเก่าๆเลยนะมาต่อไปครับรายการที่22นะครับ22นะครับจะเป็นพระครูบาศรีวิชัยนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ ด้านหลังจะตอกว่านี่ศรีวิชัย1นะครับรุ่น128ปีนะครับ128ปีนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่23นะครับ23นะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพูนนะครับ หลวงพ่อพูนนะ นี่นะครับทางเมืองชนนะเขาเล่นกันนะพี่นะชลบุรีนะครับ งานผูกพระพุทธศรีมานะครับวัดตาล้อมนะครับวัดตาล้อมปี22หลังยันกระบองไขว้นะครับ หลวงพ่อพูนวัดตาล้อมนะครับมาต่อไปครับรายการที่24นะครับ24นะครับจะเป็นพระเหรียญ พระอาจารย์จันทร์นะครับนี่นะครับพระอาจารย์จันทร์นะเหรียญคมๆนะครับวัดศรีพุทธารามนะครับวัดในหรือเรียกว่าวัดในนะพี่นะ นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาต่อไปครับรายการที่25นะครับ พระ25จะเป็นพระปิดตานะครับคุกลักนะครับเป็นใช่คุกลักนะจุ่มลักเหรอทาทองนะครับเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่26นะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับข้างเม็ดนะครับนั่งบัว2ชั้นนะครับ ข้างเม็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่27นะครับ27อันนี้ผมไม่รู้ที่นะพี่ นะครับ เก่าดีนะพี่นะครับ ดูการตัดหลังเป็นลายผ้าด้วยนะเห็นไหม นะครับ รายการที่27นะครับ มาต่อไปครับรายการที่28นะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อพวงนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับหลวงพ่อพวงเนื้อทองแดงนะครับที่ลึกในงานสร้างพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนครสวรรค์ปี20นะครับ มาต่อไปครับรายการที่29นะครับ รายการที่29จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเจาะรูใต้ตูดนะครับ ด้านหลังมีแร่บางๆนะพี่นะ นะครับ นี่นะครับพิมพ์ทรง คมชัดนะครับ ไม่มีเบอร์นะครับอ้าวต่อไปครับรายการที่30นะครับ รายการที่30นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ตะไบสวยๆนะครับ ข้างประกบนะครับ นี่นะครับ นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับรายการที่30นะครับ ต่อไปครับรายการที่31นะพี่ รายการที่31นะครับเป็นลิงนะครับเป็นลิงนะครับเป็นลิงหลวงเจ้าคุณอนันต์นะครับหลวงพ่ออนันต์นะครับ หลวงพ่ออนันต์นะลิงหลวงพ่ออนันต์นะครับ เจาะรูนะครับลิงหลวงพ่ออนันต์นะครับ มาต่อไปครับรายการที่32นะครับจะเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับนี่หลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับ ด้านหลังนะครับพระครูวิสัยโสพลนะครับอาจารย์ทิมนะครับ เหรียญคมๆนะครับ มาต่อไปครับรายการที่33นะครับเนี่ยนะครับเป็นพระเนื้อดินหน้าอิฐนะครับ เก่าๆนะครับ ต่อไปครับรายการที่34นะครับ อันนี้เป็นนางลูกแป้งนะครับพายคู่นะครับนางลูกแป้งพายคู่นะครับ มาต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่35นะครับ รายการที่35นะครับจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานนะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์ชลูดหลวงพ่อปานปี 2500นะครับ มวลสารหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ศิษย์เอกนะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหานะพี่นะหลวงพ่อปานนี่เขาเป็นพระลูกวัดนะครับ แต่มีมวลสารหลวงพ่อแก้วเยอะที่สุดนะครับก็เลยจัดสร้าง พระออกมานะครับนี่เป็นพิมพ์ชลูดนะครับหลวงพ่อปานวัดเครือวันนะครับปี 2500มาก็ครบแล้วครับทั้งหมด35รายการนะครับรายการละ200บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลนะครับใน EP ที่165นะครับสามารถติดต่อมาช่องทางนี้ได้เลยนะครับเบอร์โทร 0959588513 นะครับ ID Line KN242535 นะครับหรือสแกนที่ QR Code ได้เลยนะครับวันนี้นะครับ EP ที่165นะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ